สวัสดีครับ เช้านี้มาให้อาหารปลานะครับ เราเลี้ยงปลานิลครับ พอดีปลานิลก็โตพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้จับ ขึ้นบ้างแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สัก50ตัวนะครับ แล้วก็ได้เอา ลูกปลาช่อน ลูกปลาหมอ แล้วก็ปลากระดี่นะครับ มาปล่อยนะครับ เราปล่อย ลูกปลานะครับ รวมกับปลานิลซึ่งเป็นปลาขนาดใหญ่นะครับ เขา ปลานิลเขาก็จะกินอาหารที่มีขนาดใหญ่นะครับ ส่วน ลูกปลาช่อนนะครับ กับลูกปลาหมอแล้วก็ปลากระดี่นะครับ เขาก็จะต้องกินอาหารเม็ดขนาดเล็กนะครับ เราก็เอา เม็ดอาหารขนาดเล็กมาด้วยนะครับ ซึ่งเขาเป็นปลากินสัตว์นะครับ กินเนื้อนะครับ เราก็จะต้องเอาอาหาร สำหรับปลากินเนื้อมาให้เขานะครับ สำหรับปลาตัวขนาดเล็ก เราก็ให้อาหารขนาดเล็กนะครับถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ เขาจะไม่ได้กินอาหารนะครับ แล้วเขาก็จะตาย นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเอาอาหารที่เป็นเม็ดขนาดเล็กมาให้เขานะครับสำหรับ ปลาตัวที่ขนาดเล็ก นะครับ ส่วนปลาตัวขนาดใหญ่นะครับ เราก็เอาอาหาร ที่มีเม็ดขนาดใหญ่นะครับ ขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ มาให้เขานะครับ แล้วก็โรยให้ทั่ว บ่อนะครับ เขาจะได้กินได้อย่างทั่วถึง นะครับ ส่วนตัวเล็กๆก็กินอาหาร ที่เม็ดเล็กๆนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องกลัวปลาตัวที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะกลัวปลานิลนะครับ เพราะว่าปลาช่อนกับปลาหมอเขายังเล็กอยู่นะครับ เราจะต้อง แยกอาหารกันนะครับ เพื่อเขาจะได้อยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า มีปลาตัวเล็กๆนะครับ ขึ้นมากินนะครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับด้วยกันครับ ค่อยๆโรยไปครับ ตัวใหญ่ก็กินอาหารที่มีเม็ดขนาดใหญ่ ตัวเล็กก็กินอาหารเม็ดเล็กนะครับ ถ้าตัวเล็กเขากินเม็ดใหญ่นะครับ เขาอาจจะตายนะครับ เพราะว่า อาหารเม็ดใหญ่นั้น พอเวลาโดน น้ำแล้วเม็ดเขาจะบวมขึ้นนะครับ ท้องก็อาจจะแตกตาย นะครับกระเพาะแตกตายนะครับ ดังนั้นเราต้องแยกขนาดอาหารให้เขาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะโรยเพิ่มนะครับสำหรับปลา ขนาดใหญ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ จะได้มาอัปเดตนะครับว่า ลูกปลา นะครับปลาช่อนปลาหมอปลากระดี่นะครับเขาโตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตให้รับชมกันในภาย หลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ